ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แมป Obby นะครับน้องๆแต่ว่าวันนี้เราจะ
ขี่จักรยาน
เป็นการขี่จักรยานผ่านด่าน Obby ว้าย ก็ถึงก็ตกเลยจ้า มันจะ control ยากนิดนึงนะคือเวลาปั่นแล้วมันจะลื่นๆ ไปเลยครับ มา โอ้โหเร็วมากพี่ดี3โอ้โหง่ายอ่ะ4ผ่านแล้วจ้าอุ้ยทำไมจะง่ายขนาดนั้น อ๋อตรงข้างบนเนี่ยเขาจะบอกเราเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับน้องๆตอนนี้เรา 6% แล้วของด่านทั้งหมดนะ โหแสดงว่ามีเยอะด่านเหมือนกันนะเนี่ยมีประมาณ100ด่านได้มั้ง ปึ๊บจุกโอ้โหชนครับเอ้ยเกือบตก เงี้ยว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  ไปจ้าขึ้นเนินกระโดดดึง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  เลเซอร์กระโดดข้ามเลเซอร์ไปปึ๊บขึ้นบันไดไปเลยจุ๊บจุ๊บโอ้โหเกือบ ปึ๊บง่าย
อืม
โอ้โหไปได้โอ้โหพี่ดีพลิ้วมาก
เฮ้ย
ถ้าพี่นำแบบนั้นมา
โอ้โห
คนกระดาษ
พี่ดีปั่นข้ามช่อง
เกม
จุ๊บโอ้โหกระโดดข้าม ฟึบ มันโดนได้นะน้องๆเพียงแต่ว่าเราต้องกระโดดข้ามนั่นแหละจึ๊บโอ้โหโอ้โหพี่ดีอาศัยแบบไปเร็วอย่างเดียวปิว
เฮ้ย
จึง จึง จึง
เพื่อนเข้าไปรัวๆได้
เข้าไปรัวได้ไม่เป็นไร จึง โอ้สบายสบายเราไปแบบ
เอาไป
โอ้โห จึงอันนั้นนั่นน่ะ
เย้ อันง่าย
ไปเลยจ้า โอ้พี่ดีปั่นเร็วอย่างเดียวเลยโอ้โห โอ้ พี่ดีจะมาแบบสาย speed โอ้โหเกือบไม่ได้ ใช่นั่นแหละ ตึงตึงโอเคช้าๆใจเย็นโอ้โหโอ้โห โอ้โห
อ้าวแต่ยังไงไปไหน
โหพี่ดี โอ้โห เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยทุกคนว่าพี่ดีจะคิดอะไรอย่างนี้ได้
โอ้ยพี่นายยังลงไปอ่ะ
ใจ เย็นไม่ต้องรีบมาก เออ มันหยุดได้ นั่นๆเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs> ไปครับถึงหยุดได้ โอเคจุ๊บจุ๊บเอาหอย ปึ๋ง ปึ๋ง จึง
ก็ทำเป็นบุญเยอะ
เราต้องตั้งหลักก่อนนะครับน้องๆ
แล้วเย็น
อย่าใจร้อนนะ นี่นี่โอ้โห
เย้
ผ่านแล้ว ปึ๊บเอาไปโอเคไปใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวโดนเลเซอร์
เฮ้ยพี่ดีดาวอยู่ด่านเยอะเหรอ
โอเคไป
เอานั่น
โอ้โห
ด่านเจเจเนี่ย
ตอนนี้เป็นสี่เหลี่ยมสลับกันไปมานะครับ อะดึง อันนี้เป็นการโชว์นะครับของพี่ดีโชว์เหนือนะครับ จะไปเกือบตกจริงๆ ไปครับไปเรื่อยๆเลยจ้ะ ไปโอ้ รอตรงนี้โอเคไปด้านข้างไปแล้วผ่านแล้วจ้า
ไม่ยอมพี่นายเอง
พี่นายก็มีพี่นายก็มาเหรอแบบนี้
มาใส่
โอ้พี่นายไม่ได้มาครับ
หนูมาครับ
โอ้โห
แต่ว่าหนูกำลังตามไป
จึง
ไม่คิดได้ยัง ดู
จึงโอ้เป็นอย่างนี้นิ่มๆจึงโอเค
มันแบบขอบ
เยี่ยม จึง
ทีนี้หนูจำพี่นายอยู่หลังคนนั้น
บุเกือบไม่ถึง มันต้องมีพื้นระยะให้ล้อเขาวิ่งนิดนึงไปเยี่ยมจ้าสุดยอดพี่ดี
มันไม่
มาแนวไหนเนี่ย โอ้โหทุกคนโอ้โหจะเรียกว่ามืออาชีพดีไหมเนี่ย เฮ้ยชิบโอ้โห อย่างนี้ต้องเรียกมืออาชีพไปแหละเรียกอื่นไม่ได้
นี่ ไม่อยาก
ทำไมจักรยานเรากลายเป็นสี
รอบนี้เราจะต้อง
คิดดีๆ
ม่วงอะ
มันเปลี่ยนสีได้หรือเปล่า
นี่นายนายก็เลย นี่ใช่ แบบนี้ แบบนี้ใช่ไหมใช่ ดูกว่าจะ
โอ้โห
ดูไม่ออก
อีกนิดเดียวครับตอนนี้เลยครึ่งทางมาแล้วพี่ดี
หนูอยู่
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆมันจะไม่คุ้ม เอ้ยตรงนี้คล้ายๆกับเราผ่านมาแล้วเลยพี่ดีรอบนึง
แล้วมาทางยัง
ตรงนี้จะเป็นเลเซอร์แบบสลับกันไปมา เงือบเงือบโหยาวเลยพี่ดี สุดยอดไปเลยจ้ะต้องเล่นแบบ อย่างนี้มันต้องมีทักษะเข้าใจไหมพี่ดีนี่เห็นไหมมีการกระโดดถีบขาโอ้จะเออจะเออจะเออ นี่มันต้องยัง
เต็มเส้นเลย
จะผ่านอยู่แล้วว่าทุกคน มันต้องให้มันมีทักษะนิดนึงไปจ้ะ เอ้ย
เต็มร่องเลย
โอ้ไม่ไหวนะทุกคน
ไว้
ตกล่องเล็กๆแบบนี้ไม่ไหวโอ้ยสงสัยจะไม่รอดแล้วแหละดังนั้นแบบนี้นะครับเราต้องไปก่อนนะครับดูท่าพี่ดีจะโอ้ยไม่ไหวแล้วเมาจักรยานถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์ไปด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวป้าอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะแบบนี้ถ้าชอบก็ไปเล่นกันได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกดติดตามช่องหนูดีเกมเมอร์ทีวีไว้ด้วยครับเกมคลิปนี้ไปก่อนครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย